ต้องขอแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีคนใหม่
ซึ่งคุณหมูเด้ง คุณหมูเด้งเขาทำนายถูกต้อง
ก็ยัง
คุณหมูเด้งเขาไปกิน
ทำ
ทรัมป์เขาบอกเลยงวดนี้
เห็นเป็นโพสต์แรก ๆ ที่ขึ้นมาเลยเนอะ
ใช่
สมัยก่อนจะต้องมีปลาหมึกนะทายฟุตบอลโลกสมัยก่อนนะ
แต่วันนี้คือ
หมูเด้งเท่านั
รัน้ทุกวงการ
น รันทุกวงการจ้า
เออไม่รู้ว่าป่านนี้โดนัลด์ทรัมป์จะได้เห็นหรือยังว่า
คลิปหมูเด้งเลือกอย่างเออ
เออคลิปน้องหมูเด้งก็ไม่แน่นะ
ก็
ไม่
เพราะของเรา
ไม่แน
แน่เพราะมันเป็นไวรัลนะอเมริกงอเมริกา
ดังไป่ทั่วโลกนะ
ยู เอส เอ เขาก็ปลื้มปริ่มกับหมูเด้งของเราอยู่
ถูก
นี่อ่ะเราก็ขอเอี่ยวเขาไว้หน่อยนะ
เออ ค่ะ
<laughs> แล้วก็เมื่อวานหลังจากที่เราได้เสนอข่าวไปนะคะสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ ก็ปรากฏว่าคราวนี้เขาถือว่าเหนือความคาดหมาย
จริง
ชนะได้อย่างขาดลอยและง่ายดาย
อืม
เนาะตอนแรกเขายังคิดว่าเอ้ยยังเหลืออีกหลายรัฐที่ยังไม่ได้นับสงสัยอาจจะมีพลิกโผอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ปรากฏว่าไม่นะคะตอนนี้นะคะ เท่ากับว่าเราได้ผู้ชนะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ ซึ่งผลคะแนนนะคะจากหลาย ๆ สื่อเนี่ยทรัมป์เนี่ยได้คะแนนเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งไปนะคะถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ เสียงค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผ่านเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ เสียงก็ชนะแล้ว
อืมใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้จะถือเกินเลยนะคะ เขาถือว่าชนะแบบ
ท่วมท้นน่ะ
โอ้ง่ายดายเลยนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผลการสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้น่าจะสูสี ปรากฏออกมาไม่สูสีนะคะ กวาดคะแนนไปได้เกินคาดค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ทรัมป์ยังได้คะแนน Popular Vote อีกด้วยค่ะ นั่นก็คือนำหน้าแฮร์ริสไปถึง ห้า ล้านคะแนนเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ถือว่าทำสถิติได้ดีกว่าสถิติเดิมซะอีกเพราะเดิมเนี่ยที่ทรัมป์เคยลงเลือกตั้งนะคะ
จริง
เมื่อตอน สองพันสิบหก นะคะ ตอนนั้นเนี่ยชนะชนะด้านเสียงนะคะคณะจากคณะผู้เลือกตั้งนะคะ แต่ว่าแพ้ Popular Vote ตอนนั้นเนี่ยแพ้ Popular Vote ให้กับฮิลลารีคลินตันถึง สาม ล้านเสียงแต่ครั้งนี้ชนะจากคณะผู้เลือกตั้งด้วย
ค่ะ
แล้วก็ชนะ Popular Vote อีก ห้า ล้านเสียงด้วยค่ะ เมื่อวานพอมีการประกาศว่าชนะนะคะทางทรัมป์ก็ได้ขึ้นปราศรัยนะคะ รับชัยชนะครั้งนี้ค่ะไปฟังเสียงกันค่ะ
People for the extraordinary honor of being elected your forty-seventh president and your forty-fifth president. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're gonna do it.
อือหือ
โดยเมื่อวานได้ไปปราศรัยพร้อมกับภรรยาและลูกไปที่ปาล์มบีชใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ฟลอริดาปาล์มบีชก็คือเป็นเมืองของเขาอยู่แล้วฟลอริดาเป็นเมืองของเขาเลยอืมนะครับเขาก็มีการแถลงข่าวกันชัยชนะกับลูกสาวแล้วก็เอ้ยลูกชายแล้วก็ภรรยาที่ปาล์มบีชนะฮะที่ฟลอริดานั่นแหละนะคะอืม
อืม นี่ชอบไปไหมคะ
สถานที่ประจำเลยแหละพูดตรงเนี้ยปาล์มบีชเนี่ย
ใช่ไหม
นะบอกเลย
อื
เลิศมาก
ม
อ่ะค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางพรรค Republican นะคะของทรัมป์เนี่ยก็ยังได้ เขาเรียกว่าเข้ายึดวุฒิสภานะคะมาจากเดโมแครตได้สำเร็จค่ะโดยชิงที่นั่งซึ่งเดิมเนี่ยเป็นของเดโมแครตนะคะก็คือชิงที่นั่งมาได้อีกสองที่นั่งค่ะทำให้ตอนนี้เป็นฝ่ายที่มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งค่ะในขณะที่สภาผู้แทนราษฎร ชุดที่แล้วนะคะ Republican เนี่ยครองเสียงนะคะข้างมากเกินครึ่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองซึ่งยังไม่มีพรรคใดทำท่าจะชนะอย่างชัดเจนค่ะ และต้องรอผลการนับคะแนนอย่างละเอียดถี่ถ้วนกว่านี้นะคะส่วนทางด้านอีกฝ่ายหนึ่งนะคะคือแฮร์ริสนะคะ คือ เมื่อวานแฮร์ริสเขาก็โทรไปแสดงความยินดีนะคะ
อืม
แล้วก็มีโพสต์ออกมาก็ดีเลยนะที่เขาบอกว่า เรื่องของประชาธิปไตยก็คือประชา
คะแนนเสียงข้างมากอ่ะ
เรื่องเอ่อก็คือต้องเคารพนะคะเมื่อเราเมื่อเราแพ้เราก็ต้องเคารพกับคะแนนเสียงที่ออกมานะคะ
อา
อ่า ก็ดูจะจบลงได้ด้วยดีนะคะ ซึ่ง ประเด็นที่ทำให้คนคิดว่าแฮร์ริสเนี่ยไม่สามารถชนะได้เนื่องจากว่าเพิ่งจะถูกเปลี่ยนตัวเข้ามาแทนโจไบเดนนะคะแล้วก็มีเวลาหาเสียงเพียงแค่สิบห้าสัปดาห์เท่านั้นเอง
อืม
จึงไม่สามารถที่จะระดมเสียงสนับสนุนให้ได้มากพอนะมันคือมันไม่ทันเวลาด้วย
ใช
อื่ ม
นะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สำคัญนั่นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคนอเมริกันเนี่ยเขาก็คือกังวลเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ปัญหาผู้อพยพค่ะนั่นอาจจะเป็นประเด็นหลักๆที่ทำให้
ใช่
ที่ทำให้ทาง
ทรัมป์
ทรัมป์เนี่ยได้ชัยชนะไปนะคะเนื่องจากว่าทางแฮร์ริสเนี่ยเขาจะชูเรื่องของ สร้างความเป็นเอกภาพแล้วก็สนับสนุนสิทธิการทำแท้งซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองประเด็นนี้มันจะยังไม่เพียงพอ
อ๋อ
นะคะ เพราะตอนนี้โดยเฉพาะคนอเมริกันก็จะมุ่งไปที่เรื่องของเศรษฐกิจเพราะเศรษฐกิจมันช่วงหลัง
อืม
ย่ำแย่
มันเออมันไม่ดีมากๆแล้วก็ปัญหาเรื่องของผู้อพยพแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของอเมริการวมไปถึงสงครามในยูเครนด้วยนะคะซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ก็ชี้ว่าข้อเสนอนี้นะคะ ข้อเสนอในการที่เขาขึ้นภาษีศุลกากรอย่างแรงของทรัมป์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะจุดจุดชนวนสงครามการค้าอย่างรุนแรงที่จะเกิดขึ้นกับจีนค่ะ ตลอดจน ในเรื่องของพวกประเทศพันธมิตรนะคะของอเมริกาต่างๆนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ยังจะทำให้มีผลกระทบเรื่องของสัญญาในประเทศผู้อพยพผิดกฎหมายครั้งใหญ่ซึ่งทรัมป์เขา เขาตั้งใจที่จะจัดการเรื่องนี้แบบอย่าง
อือฮึ
เข้มแข็งแข็งขันมาตั้งแต่ต้นนะคะ อันนี้น่าจะมีผลมากๆ ตอนนี้นักวิเคราะห์เขาก็เลยแบบวิเคราะห์จากผลการเลือกตั้งครั้งนี้ต่อไปอีกมากมายนะ มีการแบบ เอ๊ะ แล้วทองจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ อืม หุ้นทองจะเป็นยังไงหลังจากนี้ เพราะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่า ก็วิเคราะห์จากความเป็นไปได้ว่าจะเกิดสงครามหรืออย่างไร หรือว่าความขัดแย้งกับจีนนะคะ อันนี้ก็ต้อง รอกันต่อไปว่าหุ้นและทองจะเป็นยังไง
แต่วันนี้ทองตกนะ ดูสิราคาทองวันนี้ตกนะเห็นว่าลงอยู่นะ
ใช่
นิดนึงใช่ไหม
นิดหนึ่ง
แต่เขาบอกระยะยาวก็อาจจะยังไปต่อได้อยู่ดูจังหวะกันดีๆแล้วกันนะคะ
ใช่ เอาล่ะถ้าเกิดมันลงก็ซื้อไว้เลยค่ะ
นะ
อืม
เออถ้ามันลงก็ซื้อไว้ก่อนเลยจ้ะ ตอนมันขึ้นจะได้เออชื่นใจเนาะอืม
นอกจากนี้นะคะในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะตามเวลาของสหรัฐนะคะรัฐต่างๆก็จะทยอย รับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการค่ะจากนั้นจนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะจะมีการประชุมเตรียมการเปลี่ยนผ่านอำนาจค่ะซึ่งจะเริ่มขึ้นตามข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญของสหรัฐนะคะทรัมป์น่าจะได้ขึ้นสาบานตนในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นสาบานตนแล้วนะคะเท่ากับว่าทรัมป์เนี่ยจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐที่ดำรงตำแหน่งสมัยที่สองแบบเทอมเว้นเทอมเป็นคนแรกในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีค่ะ
จริงเพราะก่อนหน้านี้เคยเป็นมาแล้ว
เขาต้องภาคภูมิใจมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ อ่ะก็รอดูความเปลี่ยนแปลงของอเมริกาว่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น
อืม
กับเศรษฐกิจโลกถ้าเกิดเศรษฐกิจถ้าอเมริกามันดีทุกคนในบนโลกมันก็ดีหมดแหละแต่เขาก็เป็นห่วงเรื่องสงครามการค้ากับจีนไงเพราะว่าเขาจะไม่เอาจีนไง
อืม อืม
ถูกไหมล่ะ
อืม
อืมสำหรับไทยจริงๆทั้งทั้งอเมริกาทั้งจีนก็มีผลกับไทยมาก
ก็ต้องรอดู ถูก
อืม
ถูกต้องค่ะเพราะเราก็ค้าส่งทั้งทั้งสองประเทศอยู่ก็
ก็
ใช
ต้องจับตามองเศรษฐกิจต่อไปจ้ะอ่ะยี่สิบมกราปีหน้าเขาสาบานตน
่
ค่ะ
โอเคค่ะ
จะไปร่วมเหรอคะ
โอ้โหขอทำงานตรงนี้แหละค่ะขอทำงานก่อนนะคะอ่า
พี่ว่าจะไปร่วมพิธี